ต้องกวาดหินก้อนเล็กๆออกจากสนามหญ้าก่อนที่จะ ไปบ้านนู้น เพราะว่าไปบ้านนู้นก็ เกือบ10 วัน หญ้ามันคงขึ้นน่ะ แต่มันจะขึ้นไม่ได้เพราะมันจะติดหิน เทศบาลเขาจะ ไถมาจาก หน้าบ้าน หน้าบ้านคือข้างหลังป้านะ ไถแล้วมากองไว้ตรงสนามหญ้าเนี่ย จริงๆแล้วไม่น่าจะไถเข้าไปลึกขนาดนี้นะป้าเคยบอกเขานะ แต่ก็อย่างว่าแหละ แต่ละปี ก็ไม่ใช่คนเดิมมาทำ ถ้าเรามาเจอเห็นเขาไถครั้งแรกใช่ไหมเราบอกว่าเออแค่ตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะดันไว้แค่ป้าต้องการแค่ดันแค่หน้าบ้านป้านี่ก็ได้เนี่ย แต่หิมะมันก็กองใหญ่มากเลยนะ เพราะว่าปีนี้หิมะมันเยอะใช่ไหม และหินเนี่ยที่มันมาเนี่ยมันก็มาจากเวลา ถนนลื่นเทศบาลก็เอา หินเอาดินมาโรย เพื่อให้รถให้คนเดินได้สะดวก เวลาหิมะมันเพิ่มมาก็ตัก ออกไถออกมันก็จะติดมากับหิมะ แล้วก็มากองอยู่บนสนามหญ้า ถ้าฝั่งหน้าบ้านนี่ก็จะมากองอยู่ตรงสนามหญ้าบ้านป้าเนี่ย เพราะว่ามันสุดแค่ตรงนี้ใช่ไหมมันไปต่อไม่ได้ตรงเนี้ย